โอ้ยหลุด
ลุกขาด แต่ทั้งกูว่าแดกเลย
นะแจ็ค น้าวิเชียรแกล้งเมื่อกี้ นิสัยจริงๆอ่ะ
ผมเอาหัวไปตีคันเบ็ดเฉยอ่ะอ๋อ
โอ้โห ตบตบตบ
ที่เต็มครับ เต็มอะไร อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีครับ
ก็ดี อาทิตย์ที่แล้วนะเอาไปเยอะเลยนะไมโครตัวเนี้ย นี่นะก็วัดทีนะเหมือนกัน โอ้โห หลอกล่อล่อหลอกเพื่อนนี้มาด้วยอ่ะไอ้โว้ย
ตบไปทีนึงปึ๊ก กลับตามซ้ำอีก ฮะปลาหง
โอ้เป็นตัวอย่างนี้เหรอ ใจเย็นสิคนกำลังทำงานอยู่ โอ้โห วัดโชว์อีก ไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
ตัวอะไรวะ
หมดแล้ว
เฮ้ย
หรือเปล่า ไปแล้ว
ไหว <laughs> ไปไหนเนี่ย บาวได้บาวลูกเอ้ย
เออค้างอ่ะ กล้องไม่ขึ้น จะไม่ค้างก็ใหญ่เลยอ่ะทีเนี้ย โดดเล่นโดดไปแล้ว
ไปโทษครับ
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามได้ปะ
เมื่อยแล้วนะ
อืม ใจเย็นสิ
ไม่รู้ตัวอะไร
ดึงออกอย่างเดียวอ่ะ
สว่าง
เกี่ยวสวายหรอ
ต้องมาดิ
ข้างหลังทีนึง สวายหรือกระพง
ไม่โดดเลยครับ
ปลาใหญ่เหลือเหลืออีกตั้งหลายตัวนะ
เออถ้ามันมันนานแล้วมันจะไม่โดดเลย ชั่วโมงไม่โดดแล้ว
แต่ออกยาวเลยเหรอ
อุ้ยก็
ปลาใหญ่กระพงใหญ่เกี่ยวหางว่ะ
ผมอยากยก
เกียร์ถอยเกียร์ถอย
ใหญ่กระพงใหญ่ช้อนเลยช้อนเลยเลยช้อนเลย หมดแรงแล้วน่ะเกี่ยวหางกระพงใหญ่ กระพงใหญ่ช้อนหัวนะช้อนหัวนะ จะได้ได้ตัวช้อนหัวนะ ตัวใหญ่กระพงใหญ่
มีอย่างเดียว
เออเลย ช้อนหัวนะช้อนหัวนะ ใหญ่เลยสวิงดักดักหัวได้ไหม
จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน
ลงไปเลยขาได้น่ะจะได้เดี๋ยวหลุด อือ สามโล สามแน่นอน
อายเขาชิบหายเลยเกี่ยวเกี่ยวหาง
แต่เป็นไงเกเขาอีกโบลี่เขาอีก ด้านล่างผมขอถ่ายรูปหน่อย
หยุดยากอย่างเงี้ย
เออเออสะบัด
ไอ้สวยอ่ะ โอ้โห ไอ้สวย ถ้าเกี่ยวปากแม่งโดดแล้วอ่ะ แบบอย่างนี้ได้ไหมแบบว่าแบบเราถือท้องได้แบบอ๋อทำอย่างนี้